สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG วันนี้จะพาไปอัปเกรด ZBrush ให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่กัน การอัปเกรด ZBrush นั้นทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกไปที่ Drive C แล้วก็ Pixologic แล้วก็ตัว ZUpgrader ตัวนั้นเราใช้ในการอัปเกรดตัวที่เป็นปีนั้นๆ แต่เป็นจุด อย่างเช่น สองพันยี่สิบเอ็ดจุดหก เป็น สองพันยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ประมาณนั้นครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนปีอย่างเช่นในคลิปนี้ผมจะเปลี่ยนจาก สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สองพันยี่สิบสอง เราจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ pixologic dot com เข้าไปใน My License แล้วก็ Login แล้วก็โหลดตัวลงมาใหม่ แล้วก็ Install นะครับ ไปทำกันเลย ผมจะให้ดูกรณีที่เราอัปเกรดจาก ZUpgrader กันก่อนครับ ไปที่ Drive C แล้วก็ไปที่ Program File แล้วเลื่อนลงมาที่โฟลเดอร์ Pixologic จากนั้นเข้าไปใน ZBrush เวอร์ชันที่เราใช้งานอยู่ จะอัปเกรดได้ในเวอร์ชันปีนั้นๆ เท่านั้นนะครับ วิธีการนี้จะเห็นว่ามันแยกไว้เป็นโฟลเดอร์ ZBrush สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็น ZBrush สองพันยี่สิบสอง เนี่ยใช้วิธีการนี้ไม่ได้ละ แต่ถ้าเป็นจุดเจ็ดจุดหก ใช้วิธีการนี้ได้ครับ ลงมาล่างสุดเลยมี ZUpgrader อยู่ ผมดับเบิลคลิกขึ้นมา เด้งขึ้นมาแบบนี้เรากดโอเคไปนะครับ แล้วก็กด next ได้เลย มันก็จะเช็คถ้าเราต่อเน็ตไว้เนี่ย เช็คว่าอัปเดต available ไหม อันนี้มันอัปเดตไม่มีแล้ว ถ้ามีเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่า available นะครับ เราก็กด next อัปเกรดได้เลยจาก ZBrush ของปีนั้นๆ เป็นจุดอะไรต่างๆ จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ ทีนี้เนี่ยผมจะอัปเกรดตัวนี้ให้เป็น ZBrush สองพันยี่สิบสอง ไปที่เว็บไซต์กันเลยครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ pixologic dot com เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปที่มุมขวาบน Support My License แล้วก็ Login นะครับ ผมก็จะ Login เข้าไป ถ้าเราได้ Login ไว้แล้ว มันก็จะกด Continue ได้เลย ถ้ายังไม่ได้ Login หรือยังไม่มี User เนี่ย เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งไปตามดูได้นะครับ วิธีการซื้อ ZBrush ทีนี้ผมจะกด Continue ไปเลย มันก็จะเป็นตัว License ของเรานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วผมจะกดโหลด License ของผม และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวดาวน์โหลดโปรแกรม ZBrush นะครับ ผมก็จะกดไปเลยดาวน์โหลด ZBrush เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสองจุดศูนย์จุดหนึ่ง และเราก็จะต้องลงมานะครับ เลือกภาษาก็ได้ ถ้าใครที่ต้องการภาษาจีนหรือภาษาสเปนหรือภาษาดัชเนี่ยก็เลือกได้นะครับ โปรแกรมมันก็จะเป็นภาษานั้นด้วย ผมจะเลื่อนลงมา แล้วก็ใช้เป็น Windows Server เอาเป็น Server Asia ละกัน ตามที่ที่ผมอยู่ กดดาวน์โหลดไป แล้วก็จะดาวน์โหลดเข้ามาในนี้นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปกดลงโปรแกรมกัน ZBrush มี สาม แบบนะครับ เป็นรายเดือน ราย หก เดือน แล้วก็ซื้อขาด ทั้ง สาม แบบเนี่ยสามารถจะอัปเกรดได้ตลอด ตอนนี้ ZBrush ยังไม่มีการเก็บตังค่าอัปเกรดนะครับ ฉะนั้นก็สบายใจได้ ตอนนี้โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะต้องไป uninstall ZBrush เวอร์ชันเก่าออกซะก่อน เข้าไปในโฟลเดอร์เลย ที่ผมได้เปิดไว้ครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ uninstall แล้วก็ uninstall เวอร์ชันเก่าออกไป เราไม่สามารถจะใช้ ZBrush หลาย ๆ เวอร์ชันในเครื่องเดียวได้นะครับ ถ้าเป็นแบบ license ถูกต้อง uninstall ขึ้นมาแล้ว entire application กด next yes yes เอาออกไปให้หมดเลยครับ ก็อย่าลืมพวกไฟล์งานของเราเก็บเซฟแยกโฟลเดอร์ไว้ก่อนที่เราจะ uninstall นะครับ อย่าไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ ZBrush มันอาจจะหายไปได้ เรียบร้อยแล้วเราจะไปลงโปรแกรม ZBrush สองพันยี่สิบสอง กันเลยครับ ผมไปที่ตัว install กดขึ้นมา โอเคนะครับ แล้วก็กด next ได้เลย ที่เราจะต้องโหลดตัวลงมา install ใหม่เนี่ย เพราะว่า สองพันยี่สิบสอง นั้นเขาเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแค่เครื่องมือเล็กๆน้อยๆ แต่เปลี่ยนการทำงานภายในโปรแกรม เปลี่ยนการคำนวณต่างๆด้วย แน่นอนว่ามันจะทำงานได้เร็วขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ในทุกๆฟังก์ชัน ในทุกๆเครื่องมือ กด next ไปได้เลย ผมกด I accept agreement กด next ลงไว้ที่ Drive C เหมือนเดิม ก็จะสะดวกแล้วก็เสถียรที่สุด กด next ต่อไป แล้วก็รอมัน install และในเวอร์ชันนี้ ZBrush ได้เน้นการทำงาน Hard Surface แล้วก็การเข้าถึงกลุ่มอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับ อุตสาหกรรมการผลิต งานจิวเวลรี่ งานเหรียญ งานอะไรต่างๆ ที่เป็นของที่ระลึกหรือว่าเป็นตัวต้นแบบต่างๆ เราจะเห็นได้จากการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆของ ZBrush ว่าต้องการจะเข้าถึงอุตสาหกรรมใหม่ๆ มากขึ้น แล้วก็เข้าถึง Home User ที่ทำงานเป็นงาน ดี ไอ วาย มากขึ้น หรือว่าเจ้าของกิจการขนาดเล็กก็สามารถใช้โปรแกรม ZBrush ในการสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เอาออกมาเป็นสินค้าเพื่อขายได้ง่ายขึ้นครับ เสร็จแล้วกด Finish ได้เลย เอาละครับ เมื่อเปิดโปรแกรม ZBrush สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาเดิมๆแบบคุ้นๆที่เราเคยทำงานกันอยู่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเวอร์ชันที่ผ่านมานะครับ Lightbox ก็ยังคงเด้งขึ้นมาอยู่กดปิดไป แต่หลายๆส่วนเนี่ยสามารถจะปรับแต่งได้ แล้วเราค่อยไปลองใช้ ZBrush สองพันยี่สิบสอง กันอีกทีนึงนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็ไปอัปเกรด ZBrush ของตัวเองที่ใช้อยู่